จีนอเมริกาทำตลาดรถเดือดจัดชิ้นส่วนอาจหายไปเยอะ สวัสดีครับผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจยานยนต์นะครับในระดับโลกในกระแสครุกรุ่นนะครับต้องบอกว่าจีนกับอเมริกาเนี่ยโหเผชิญหน้ากันแล้วนะครับ พามาดูสารตั้งต้นก่อนนะครับก็คือคุณแนนซี่เพโลซีเนี่ย เป็นประธานสภานะครับเขามาเยือนไต้หวันประธานสภาของอเมริกานะครับก็คือแบบโอ้โหมีตำแหน่งใหญ่โตเลยล่ะมาเยือนไต้หวัน โดยที่มีเสียงคัดค้านจากประเทศจีนนะครับการมาเยือนครั้งนี้ต้องบอกว่าส่งผลไม่ดีอย่างมากเลยนะฮะในได้หลายแง่มุมนะครับจนไปถึงขั้นเขากลัวเรื่องสงครามกันเลยนะครับ แต่วันนี้กันเลสซิ่งจะพามาพูดคุยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจยานยนต์นะครับ ภาพที่ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นอเมริกาเป็นต่อนะครับแต่ในแง่ทุนของธุรกิจยานยนต์เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหอเมริกาเนี่ย เสียผลประโยชน์เยอะน่าดูนะครับแต่จีนเนี่ยเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอนะครับที่ไม่มีใครปฏิเสธได้หรือนะฮะจะให้รับก็รับไม่ได้เหมือนกันนะครับอเมริกาอยู่ในจุดนั้นเลยนะครับถ้าบอกมาในแง่ธุรกิจยานยนต์นะครับ พามาเริ่มต้นดูจากเรื่องแรกนะครับขออนุญาต ค่อยๆเล่านะครับเรื่องของ ซี เอ ที แอล นะครับทันทีที่เกิดเรื่องคุณแนนซี่นะฮะ ซี เอ ที แอล ก็เลื่อนการลงทุนในอเมริกาเหนือทันทีนะครับ ซี เอ ที แอล เนี่ยขออนุญาตเล่าสั้นๆนะครับก็คือบริษัทผลิตแบตเตอรี่ของจีนนะครับซึ่งใหญ่ที่สุดในโลกละตอนนี้นะครับแล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนด้วยนะครับ ซี เอ ที แอล เนี่ยมีการเตรียมที่จะลงทุนนะครับส่งมอบให้ Tesla แล้วก็ Ford นะครับก็คือทางด้านของ Tesla และ Ford เนี่ยเป็นแบรนด์อเมริกานะครับถ้าต้องการจะทำรถ อี วี อ่ะนะครับ ซี เอ ที แอล ช่วยได้ว่าอย่างนั้นนะครับแล้วทางด้านของ Tesla กับทางด้านของ Ford ก็ต้องการด้วยเหมือนกันนะครับแต่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมว่าเขายอมไม่ได้หรอกครับที่จะให้บริษัทของจีนเนี่ยมามีเอี่ยวกับรถแทบจะทุกคันในอเมริกาอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว ซี เอ ที แอล จะกลับมาเล่าให้ฟังท้ายคลิปนะครับมันแน่นอนต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ พามาเริ่มต้นดูจาก อี วี ก่อนขออนุญาตปูพื้นฐานให้ไปค่อยๆไปด้วยกันนะครับรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือรถ อี วี นะครับที่เรารู้จักกันนะครับรถ อี วี เนี่ยก็คือรถที่เสียบไฟฟ้านะครับไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะครับจีนเป็นผู้ผลิตใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็น่าจะนะครับเอาจริงๆเขาไม่ต้องไปส่งขายที่อื่นหรอกครับขายแค่ในประเทศเฉยๆเนี่ยก็แทบจะไม่พอขายแล้วนะครับแล้วณปัจจุบันนะครับรัฐบาลจีนก็มีนโยบายนะครับที่จะเปลี่ยนรถน้ำมันเนี่ยเป็นรถ อี วี นะฮะอันนี้เขาเริ่มทำแล้วเป็นเมืองเฉพาะเป็นเมืองเมืองไปนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยภายในระยะเวลาไม่เกินกี่ปีนี่แหละครับไม่เกิน สิบ ปีนี่นะครับบริษัทจีนเนี่ยผมมั่นใจว่าจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแน่นอนในแง่ของทั้งยอดขายนะครับทั้งแง่ของมูลค่าบริษัทนะครับถ้าบริษัทอื่นๆในโลกนี้ไม่เปลี่ยนเป็น อี วี นะครับจีนแซงแน่นอนนะฮะแต่ว่าทีนี้เขาก็ยังไม่ทำนะฮะถามว่าทำไมเขาถึงไม่ทำผมพามาดูข่าวโฟกนะฮะ Volkswagen เนี่ยเขามีแผนพัฒนารถ อี วี นะครับ Volkswagen ขออนุญาตเล่าสั้นๆเหมือนกันนะครับก็คือบริษัทที่ผลิตรถเยอะที่สุดนะฮะอันดับสองของโลกนะครับและยอดขายเยอะแล้วก็มีแบรนด์ที่อยู่ในทางด้านของตัวแบรนด์ของเขาเยอะนะครับทั้ง Audi ทั้ง Porsche นะครับทั้ง Lamborghini นะฮะโอ้โหต้องบอกว่ามีแต่แบรนด์เทพๆทั้งนั้นนะครับอยู่กับทางด้าน Volkswagen ทั้งหมดนะฮะ เขาลงทุนในจีนมาอย่างยาวนานแต่การลงทุนคราวล่าสุดนี้นะครับมีข่าวนิดหนึ่งนะฮะก็คือรัฐบาลเยอรมันเนี่ย ปฏิเสธที่จะค้ำประกันการลงทุนของ Volkswagen ในจีนครั้งนี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับหลายคนก็สงสัยนะฮะแล้วก็กังวลกันนะครับว่า Volkswagen อาจจะโดนจีนเนี่ยกลืนเข้าไปนะครับถามว่ากลืนแบบไหนนะฮะคือถ้าผลิตอยู่ในประเทศแล้วขายในประเทศจีนไม่มีใครว่าหรอกครับแต่โฟกเนี่ยเขาออกส่งขายข้างนอกด้วยนะฮะแล้วโฟกอยากทำ อี วี ขายนั่นหมายความว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะมีชิ้นส่วนจีนนะครับผสมอยู่กับโฟก แทบจะทุกคันนะฮะว่าอย่างนั้น อ่ะแล้วกลับมาดู ซี เอ ที แอล สักนิดหนึ่งนะครับไอ้เรื่องที่เขาจะเลื่อนการลงทุนในอเมริกาเหนือเนี่ยอเมริกาเหนือหมายความว่าเขาไม่ได้ลงทุนในอเมริกานะครับเขาจะมีโรงงานของเขาเนี่ยอยู่ที่เม็กซิโกนะฮะโอ้โหดูความแสบของเขานะครับอยู่ที่เม็กซิโกนะ แล้วส่งมอบแบตให้เทสลากับ Ford นะฮะ โดยที่นะครับส่งผ่านเท็กซัสนะครับ นี่หมายความว่านะฮะจริงๆแล้วจีนก็ประกาศสงครามกับอเมริกามานานพอสมควรเหมือนกันนะมีการที่จะมองเรื่องพวกนี้อยู่นะครับแล้วทางด้านของ ซี เอ ที แอล ถ้าเขาส่งมอบให้ Tesla ได้ส่งมอบให้ Ford ได้ซึ่ง Ford เองนะฮะเขาก็ประกาศนะครับว่าเขาเนี่ยจะเป็นเบอร์สองนะฮะเป็นเบอร์สองของผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าใหญ่ที่สุดในโลกภายในไม่กี่ปีเนี่ยนะโหต้องบอกเป็นไปได้ยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยๆพามาเจาะลึกเรื่องของ Tesla กับ Ford นะครับผ่าน ซี เอ ที แอล นี่แหละฮะ Tesla กับ Ford อันนี้คือประเด็นใหญ่ของอเมริกาแน่นอนนะครับ Tesla เนี่ยคือเบอร์หนึ่งนะครับของโลกยานยนต์บ้านเราละแต่จริงๆยอดขายเขาก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่เขาเป็น อี วี นะฮะมูลค่าบริษัทนักลงทุนก็จะชอบอะไรที่เป็นอ่าอะไรที่เป็นอนาคตนิดหนึ่งนะครับและส่วน Ford เองก็เป็นผู้บริษัทผู้ผลิตบริษัทรถยนต์รายใหญ่อันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับแต่ในอเมริกาเนี่ยโอ้โห Ford นี่คือ แหมสุดๆนะฮะใครได้ขี่ Ford ก็คืออเมริกันนั่นเองนะครับ แต่ Tesla และ Ford เนี่ยตั้งเป้าที่จะเป็น อี วี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะฮะคือโลกนี้มันต้องเปลี่ยนแล้วล่ะไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้นะฮะไม่งั้นบริษัทจีนก็แซงนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ Ford เองนะครับก็มีทิศทางที่จะเปลี่ยนเป็น อี วี เนาะอย่าง ซี เอ ที แอล อย่างที่แจ้งเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้า ซี เอ ที แอล จ้างตั้งบริษัทอยู่ที่เม็กซิโกได้นะครับแล้วก็ส่งให้ Ford ได้นะครับ Ford ก็ขายดีนะครับ ฟอร์ดเพิ่มการลงทุนประมาณนะครับ สองหมื่น ล้านเหรียญเนี่ยเพื่อผลิตรถยนต์ อี วี นะฮะให้แบบสมบูรณ์แบบในปี สองพันสามสิบ นะครับ คือแผนเขากางไว้แบบเต็มที่และ Ford เนี่ยนะฮะ แต่ปัญหาคือนะครับ ถ้าเขาจะขายได้แบบระดับแบบเป็นเบอร์สองของโลกอะ ถ้าไม่มีจีนนะฮะเขาจะไปเอาแบตจากไหนมาขายนะฮะ มันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะเอาแบตจาก ซี เอ ที แอล นะครับ นั่นหมายความว่านะฮะ สินค้าจากจีนนะครับ จะมีอยู่ในทุกคันของ Ford นะฮะ ในทุกคันของ Tesla โอ้โห นั่นทำให้ทางด้านของจีนเนี่ยกลายเป็นเสือติดปีกเลยนะฮะ ผมไม่แน่ใจนะว่าทางด้านของอเมริกาจะยอมรับได้ไหมนะ ถ้าเกิดว่าสินค้าจากจีนเนี่ยขึ้นไปเป็นแบบสินค้าที่อยู่ในของพรีเมียมของอเมริกาได้อะนะครับ อเมริกาเหนื่อยแน่นอนนะครับ อ่ะทีนี้มาดูทางด้านของรถญี่ปุ่นนะครับ รถญี่ปุ่นเนี่ยถามว่าทำไมกระแสเรื่องของรถ อี วี ไม่ค่อยมานะครับ อันนี้กันซิ่งสรุปสั้นๆนะครับว่าจริงๆรถญี่ปุ่นเนี่ยเป็นรถที่ขายดีนะฮะในระดับโลกกันละขายดีที่สุดในโลกก็คือ Toyota นะครับ ขายมากกว่า สิบ ล้านคัน แต่ว่าทางด้านของญี่ปุ่นนะครับ กันซิ่งก็ยังทำนายแบบนี้แล้วกันนะ ผมยังมองว่าญี่ปุ่นก็ยังจะเป็นคนที่ขายรถเยอะที่สุดในโลกอยู่นะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าโลกเปลี่ยนไป อี วี ล่ะ ญี่ปุ่นจะทำไงนะครับ ญี่ปุ่นก็ไม่ลำบากหรอกครับ เพราะว่าเขาก็รอให้เจ้าอื่นขายเยอะๆก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าโรงงานรีไซเคิลแบตอะไรพวกนี้เขาก็เตรียมไว้หมดแล้วละครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าให้เปิดตัวก่อนเพื่อนเนี่ย น่าจะไม่ใช่ผลดีแน่นอนนะฮะ แล้วก็จริงๆเขาก็ขายดีอยู่แล้วนะครับ แล้วทางด้านของจีนเองนะฮะ เหมือนจะไม่ เหมือนจะไม่แบบอยากเข้าไปนะฮะ ในทางด้านของญี่ปุ่นนะ ผมมองแบบนี้นะครับว่าเจ้าที่เขาอยากไปเนี่ย เขาอยากไปโฟล์ก เขาอยากไปฟอร์ด เขาอยากไปเทสลา มันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองล้วนๆเลยนะฮะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าจีนอยากขายรถแล้วตอนนี้นะฮะ โหมันมีปัญหาอะไร เดี๋ยววันหลังจะพามาเจาะลึกจากประเด็นเรียกว่าทฤษฎีสมคบคิดอีกสักคลิปแล้วกันนะครับ แต่ว่าหลักๆนะฮะ ผมมองว่าจีนแทบจะไม่ไม่ค่อยสนใจรถแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ เหมือนกับว่าจีนไม่ได้อยากขายรถดีนะฮะ ไม่ได้อยากขายรถให้จำนวนมากๆนะฮะ แต่เขาอยากเล่นการเมืองมากกว่านะฮะ อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่ารถญี่ปุ่นก็น่าจะอยู่ในสถานะของคนที่ขายรถได้เยอะที่สุดในโลกอยู่นะครับ ไม่ว่าจะตอนนี้หรือว่าในอนาคตนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรถ อี วี เอง ผมก็มั่นใจว่ารถญี่ปุ่นน่าจะขายดีที่สุดนะฮะ ทีนี้มาสรุปให้ฟังนะครับ เรื่องที่คุยๆไปแทบทั้งหมดนี้นะครับ รถจีนนะฮะ รถจีนเนี่ยมียอดขายสูงมากนะฮะในตอนนี้นะครับ แล้วความต้องการที่จะบริโภครถ อี วี นะฮะ ก็มีสูงมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่แจ้งนะฮะว่าจีนเขาออกกฎหมายในบางเมืองนะ เขาจะค่อยๆทำไปทีละเมืองนี่แหละครับ ให้เมืองไม่มีรถน้ำมันนะฮะ ก็จะ อี วี ไปเติมลงไปนะครับ เขาจะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าบริษัทของรถจีนเนี่ย จะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอย่างแน่นอน อันนี้กันซิ่งฟันธงเลยนะฮะ ถ้าเขาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ อันนี้แค่รู้สึกว่าเขาจะทำแค่เมืองเดียวเองนะ เมืองเดียวในจีนนะครับ ทางด้านของโอ้โหมีหลายแบรนด์ของจีนอะนะฮะ บี วาย ดี อย่างเงี้ยนะขึ้นมาเป็นเบอร์สามของโลกเลยนะครับนี่ถ้าเกิดว่าเขาทำสักสองเมืองสามเมืองเนี่ยโอ้โหขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแน่นอนไม่ต้องคิดเลยนะฮะและไอ้รถเจ้าอื่นนะฮะเขาจะอยู่ยังไงนะครับเขาก็คงอยากทำเหมือนกันนี่แหละเขาอยากทำ อี วี นี่แหละครับแต่เทคโนโลยีของจีนเรื่องของการทำแบตเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับคือทุกคนต้องง้อเพราะว่าจีนเนี่ยผลิตได้เยอะนะครับแล้วก็เทคโนโลยีก็ดีนะครับเอาแค่ชิปเฉยๆเนี่ยเราก็ปวดหัวกับชิปมากอยู่แล้วนะครับนี่ถ้าเกิดเป็นแบตนะเป็นเรื่องของแบตเนี่ยต้องไปง้อจีนอีกนะฮะผมว่าอเมริกาเนี่ยทนเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยได้หรอกครับเขาก็เลยจะต้องหาวิธีแก้กันไปแก้กันมานะครับ แต่ตำราของทางด้านประเทศจีนนะครับกับอเมริกาเนี่ยแน่นอนนะครับว่าเขาสู้กันแบบคนละแบบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะเหมือนเขาอ่านตำราคนละแบบนะฮะแต่มันแน่นอนนะของอเมริกาตำราก็โหดนะฮะของจีนตำราก็โหดสู้กันไปสู้กันมานะครับข้อดีก็มาตกอยู่ที่พวกเรานี่แหละฮะแต่ขอแต่ว่าอย่ามีสงครามนะเอาให้สู้กันไปแบบในเชิงธุรกิจนะฮะแต่มีสงครามมานี่ปวดหัวแน่นอนนะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ